ครับสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ ผมมา review ตัวนาฬิกานอกกระแสอีกตัวหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนผม review นาฬิกานอกกระแสตัวหนึ่งไปเป็นของ Solius อันนั้นก็เน้นเรื่องราคากับคุณภาพนะครับ ครั้งนี้ Decathlon นะครับ บริษัท Decathlon เขาส่งนาฬิกาตัวนี้มา เขาบอกว่าช่วยทำ review ให้นิดหนึ่งนะครับ ก็ Decathlon คือบริษัท ของประเทศฝรั่งเศสนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับอุปกรณ์กีฬานะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในเมือง Thai เราจะเห็นว่ามีอยู่ในเมืองใหญ่ๆทั้งหมดเลย อย่างเช่นกรุงเทพพัทยาเชียงใหม่นะครับ ก็ช็อปก็ ของอุปกรณ์กีฬาเนี่ยเขาจะเน้นคุณภาพนะครับ แล้วก็เรื่องของราคา เราจะเห็นเลยว่า ราคาของอุปกรณ์กีฬาเนี่ยจะถูกนะครับ คุณภาพผมว่าโอเคนะ ถ้าเราไม่ได้ติดเรื่องแบรนด์นะครับ ซึ่ง มันถูกกว่ายี่ห้ออื่นค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค ไม่เป็นไร แต่ว่าวันนี้เราจะมา review ตัวนาฬิกาตัวนี้ ชื่อนาฬิกาคือ Geonaute นะครับ รุ่น Onmove 220 นะครับ นาฬิกาตัวนี้ตอนที่ Decathlon ส่งมานะครับ Decathlon สาขาเชียงใหม่นะครับ ส่งมาเขาบอกว่าราคาอยู่ที่ 3499 3,499 นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นนาฬิกาที่ ถูกเน้นราคานะครับ อาจจะราคาอยู่ใน range เดียวกับ Solius ที่ผม review ไป โอเค เราลองมาดูซิว่าในราคานี้ แบบนี้คุณภาพแบบนี้มันทำอะไรได้บ้าง ลองแกะกล่องดูพร้อมกันเนาะนะครับ กล่องก็ โอเค ก็ดีนะครับบอกว่ามี แอปนะครับ ในกล่องนาฬิกาตัวนี้ใช้ได้ 7 ชั่วโมง มีสาย USB micro USB นะครับ แล้วก็ IPX7 กันน้ำได้ 1 เมตร 30 นาที เนาะตัวนี้ก็เราคงไม่ได้เอาไปดำน้ำอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเวลาเราวิ่งเราอาจจะใช้ล้างน้ำสะอาดเงี้ยครับ ก็โอเค ใช้กับ Windows ใช้กับโอเค iPhone Android ได้นะครับ แล้วก็มีบลูทูธด้วย นี่โอเค ลองดูซิ ในกล่องก็จะมีตัวนาฬิกาฮาร์ดแวร์นะครับ มีสาย Micro USB แล้วก็มีคู่มือ มาดูคู่มือกันก่อน สิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากสำหรับคู่มือก็คือ มันมี ภาษา Thai ด้วย นะครับ แสดงว่าเนี่ยครับ Decathlon จริงจังนะเนี่ย กับการที่เข้ามาตีตลาดเมือง Thai เนาะนะครับ แต่คู่มือก็คู่มือ เดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าการใช้งานจริงเป็นยังไง นะครับ โอเคครับ เรามาดูต่อเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัวสายเนี่ยครับจะเป็น micro USB ซึ่งผมชอบมันมากเพราะอะไร เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งอะที่เพื่อนๆเขาใช้ตัวนาฬิกาครับ แล้วเดินทางไปต่างจังหวัดเนาะบางทีลืมสายชาร์จ พอลืมสายชาร์จปุ๊บก็ต้องวิ่งไปหาคนที่ใช้ นาฬิการุ่นเดียวกันนะครับ เพื่อที่จะชาร์จนาฬิกา แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น micro USB นั่นหมายความว่า เราอะสามารถใช้สายโทรศัพท์เนี่ยฮะ อะไรก็ได้ที่ชาร์จโทรศัพท์ Android นะครับ ชาร์จเข้าไปที่นาฬิกาก็ได้นะครับ นี่ช่อง USB มันจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะฮะ ก็ เวลาชาร์จก็แค่เสียบสาย USB micro USB ตัวนี้ครับเข้าไปนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ชาร์จเลย เพราะฉะนั้น ใช้สายชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ครับ อันนี้คือข้อดีของมันมาก ๆ เลยทำหายก็แค่ไปร้านมือถือแล้วก็ไปซื้อไอตัว micro USB มานะครับ ส่วนตัวฮาร์ดแวร์ลองดูชัดๆฮาร์ดแวร์ ตัวเครื่องเนี่ยตัวเรือนนะฮะเป็นพลาสติกนะครับ แต่ว่ามีการลมเหมือนกับให้มันเป็นสี metallic เพราะฉะนั้นมันก็จะดูหรูขึ้นมานิดนึง นะครับ ก็หน้าจอเป็น LED สีดำนะครับ แล้วก็ตัวเลขเนี่ยจะเป็นโปร่งขึ้นมาเป็นสีขาวนะครับ สายเป็นสายยางน้ำหนักเบาใช้ได้นะครับ ตัวเนี้ยคือเวลาใส่อะครับ ก็ลองดูนี่ข้อมือผู้ชายเนาะก็จะประมาณขนาดนี้ นะครับ เปิด นะครับ ฟังก์ชันที่มีก็จะเป็น วิธีการ ฟรีนี่คือหมายความว่า free run นะครับ กดเพื่อหา GPS นะครับ มีการ training ตัวเนี้ยที่โดดเด่นคือเราสามารถ set interval training ได้ลองเข้าไปดูเนี่ยครับ ผม set interval training ไว้แล้วนะครับ <coughs> บอกว่าซีรีส์ก็คือ วิ่ง 5 รอบนะครับ วิ่ง sprint 4 นาที แล้วก็พัก 1 นาทีครึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น interval ที่เป็นระยะทางเนี่ยจะไม่ได้ จะได้เฉพาะ interval ที่เป็นเวลา ซึ่งปกติ ก็ซ้อมแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสว่าวันนี้ต้อง interval แบบเป็นระยะทางเนี่ยครับ เป็นเวลาก็โอเคอยู่นะครับ target ก็คือถ้าเราอยากได้ pace เท่าไหร่นะครับ target คือ pace ไม่เกิน ไม่เกิน 10 หมายความว่าถ้าเราเริ่มเดินเนี่ยครับ ให้นาฬิกาเตือนนะครับ แล้วก็ pace ต่ำสุดคือ 4.3 สมมติว่าเราวิ่งเกิน pace 4 ไปแล้วเนี่ยครับ เราอยากให้เตือนว่าเอ้ยมันเร็วเกินไป เราก็ใส่ได้นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆ มีอะไรอีก มี logbook ก็คือrecord ที่เราวิ่งไว้นะครับ สมมุติลองดูว่าเราวิ่งอะไรมา วันที่ 11 เดือน 12 ก็วันนี้เนาะ วิ่งกี่โมง ขอโทษครับ 11 เดือน 12 แล้วเราก็กดเข้าไปนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ 10 กิโล 51 นาทีนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ pace เรื่องของความเร็วใช้ไปกี่แคลตามปกติของนาฬิกาออกกำลังกายทั่วไปนะครับ มีอะไรอีก มี Connect ตัวเนี้ยมันสามารถ Connect กับ ตัว Heart Rate Strap ได้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะมันสามารถ แต่ผมไม่ได้ลองกับ Heart Rate Strap นะครับ ทางร้านเขาบอกว่าใช้ได้ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาจากนาฬิกาตัวอื่นใน range ราคาตัวนี้นะครับ Setting นะครับ ก็มีทั่วไปก็คือปรับเวลาปรับอะไรก็ว่ากันไป ปรับวัน user ก็แค่ user ว่าเราเป็นผู้ชายอายุเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ Activity Auto Pause ไหม Auto Pause ก็ ถ้าสมมติว่าเราหยุดวิ่ง อยากให้มันหยุดด้วยเงี้ยครับ เราก็กด on ไป อันนี้ก็ไม่ได้เปิด แล้วก็ Auto Lap ให้มันเตือนทุกๆกี่ เมตร กี่กิโล อันนี้ตั้งไว้เป็นเตือนทุกๆ 1 กิโลเมตรนะครับ หน้าจอ ถ้าเราจะแสดงว่า อยากให้ตอนที่เราวิ่งอะครับ อยากให้แสดงอะไรมั่ง มันจะมี 3 หน้าครับ เราสามารถ setting ได้ อันนี้ผมเซตไว้ว่าหน้าแรกให้ดู เวลาที่เราวิ่งนะครับ แล้วก็ฝีเท้านะครับ pace หน้า2โอเค จับเวลา อาจจะเป็นจับเวลาย้อนหลัง เราสามารถเซตว่าดูเวลาก็ได้อย่างเงี้ยครับ สมมติว่าวิ่ง 7 โมงเงี้ยฮะ ให้มันไป 7 โมงกว่า 7 โมงอะไร คือเวลาปกตินะครับ แล้วก็แคลอรี่นะครับ ตัวนี้ custom ได้ วิ่งไปก็เหมือนกับว่าถ้าเราไม่ชอบไม่อยากดูหน้านี้ แล้วก็เปลี่ยนไปดูอีกหน้าหนึ่งได้นะครับ ได้ 3 หน้า Heart rate sensor ตัวนี้น่าจะเหมือนกับว่ากดเพื่อลิงก์นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ลองตัว heart rate มาด้วยนะครับ ก็ ทั่วไปเท่าที่วิ่ง อันนี้ผมใช้วิ่งมาสักประมาณอาทิตย์หนึ่งประมาณ 10 กว่ากิโล สิ่งที่ผมชอบคือมัน คุณภาพของมันค่อนข้างที่จะดูดีเกินราคา นะครับ ก็ สายก็ดีงานประกอบก็ดีนะครับ ก็ ถือว่าเป็นทางเลือกเลยล่ะว่าจะคือลูกค้าจะเลือกใช้ยี่ห้อไหนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มวิ่ง แล้วเราบอกว่าเราไม่ได้ต้องการนาฬิการาคาเป็นหมื่นเงี้ยฮะ เราบอกว่าโอเค อยากจะลองนาฬิกาสักประมาณไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ซึ่งนาฬิกาตัวเนี้ยตอนถ้าเราวิ่งแรกๆครับ เราอาจจะไม่กังวลเรื่อง heart rate เท่าไหร่ แต่ถ้าเราวิ่งไปได้สักพักหนึ่งมีเรื่องของ heart rate เข้ามา เราก็สามารถซื้อตัว heart rate strap เข้ามาเสริมได้นะครับ นี่คือข้อดีของมัน แล้วก็ สิ่งที่ทำให้เซอร์ไพรส์ก็คือเวลาเราจับ GPS อะครับ จับได้ค่อนข้างเร็ว เราก็แค่เหมือนกับว่ากดฟังก์ชัน Free Run เนี่ยครับ แล้วก็กดเลือก กดโอเคตรงนี้นะครับ ขวาบน นะครับ เวลาจะวิ่งก็กดแค่นี้2ทีนะครับ จากนาฬิกา มันก็จะหา GPS ซึ่งตัวเนี้ย ต่างจาก Soliad ก็คือเวลาจับเนี่ยพยายามยืนนิ่งๆนะครับ แล้วมันจะจับ GPS ได้เร็วมาก แล้วพอจับแล้วเนี่ยไม่มีหลุดนะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยก็คือ เราสามารถ วิ่งได้ถึงประมาณ 7 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นระยะทางมาราธอนนะครับ ถ้าวิ่งมาราธอนไม่เกิน 7 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ผ่านมาราธอนได้สบายๆครับ นะครับ เสียงเตือนนะทุกๆ 1 กิโลนะครับ ค่อนข้างดังชัดเลยล่ะ แล้วก็ความแม่นยำนะครับของ GPS เนี่ย ผมว่าไม่มีปัญหา คือในการ GPS ถ้าสมมุติว่าจับ GPS ได้แล้วเนี่ย ความแม่นเนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะเท่าเทียมกันนะครับ ใส่ลำลองก็สวยดีนะครับ อ่ะเราพูดถึงเรื่องฮาร์ดแวร์ไปละ เรามาพูดถึงเรื่องของซอฟต์แวร์บ้างนะครับ ก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันที่ทุกคนจะต้องรู้นะครับ มีในการ GPS คือฮาร์ดแวร์ดี ซอฟต์แวร์ก็ต้องดีนะครับ ตัวนี้เนี่ย ซอฟต์แวร์ของมันเนี่ยดูในเราสามารถจับในโหลด <coughs> Windows มาได้นะครับ มันก็จะเป็น On Connect นะครับ ตัว On Connect เนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่าเวลาเราเสียบ USB กับเครื่องคอมพิวเตอร์เราเนี่ย มันก็จะโหลดไอตัว Activity มาเลย พอโหลด Activity ปุ๊บ สร้าง Account นะครับ สิ่งที่ On Connect ทำก็คือโหลด Activity เข้ามาใน Decathlon Coach ซึ่งเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมวิ่งมาวันนี้ ก็บอกว่าตามปกติเลยเหมือนของ นาฬิกา GPS เจ้าอื่นนะครับ บอกว่าเราวิ่งกี่กิโลนะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่กี่แคลนะครับ ระยะทาง ความชันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น on เขาเรียกว่า on point ก็น่าจะเป็นเหมือนกับ ตัวค่าของหน่วยวัดของ ตัว Product นี้เองนะครับ แล้วก็มีกราฟให้ตามปกตินะครับ บอก lap นะครับ เพราะเรา set lap ไว้ที่ทุกๆ 1 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะจับว่า กิโลแรกถึงกิโลที่ 10เนี่ยเราวิ่งไปใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ นี้ทั่วไปเลย ใครที่ใช้นาฬิกา GPS อยู่แล้วก็จะรู้นะครับ อื่นๆก็คือปกติแล้วเนี่ยช่วงเนี้ย เวลาวิ่งเนี่ย หลายๆ คนก็มีเพื่อนที่ใช้ Strava อยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่สามารถ sync Strava ได้นะครับ ก็ ไม่มีปัญหา คือเราก็ลองเวลาเข้ามาที่ซอฟต์แวร์ เรากดตัวนี้แล้วก็ export GPX format นะครับ พอเราได้ตัว GPX แล้วอะครับ คือ เราสามารถโหลดไฟล์ตัวนี้เข้ามาในคอม มันก็จะโหลดแบบนี้นะครับ โหลดเสร็จมันก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ อย่างวันนี้ผมโหลดเข้ามาแล้วผมก็rename มันเป็น wet run วันที่ 11/12 นะครับ หลังจากนั้นทำยังไง หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ Strava นะครับ แล้วก็กดตัวนี้บวก Upload Activity นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ มันก็จะมีบอกว่าเราจะเลือกอัปโหลดอะไร โหลดเป็นไฟล์ เพราะว่าเราใช้ไฟล์ตัว GPX แล้วก็เลือกไฟล์ นะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ GPX เข้ามากด Open แล้วก็อัปโหลดเข้าไป พออัปโหลดปุ๊บ เราก็จะมาอยู่ในหน้า Strava เนาะนะครับ ซึ่ง ถามว่า อาจจะไม่สะดวกเท่ากับ นาฬิกายี่ห้อแพงๆที่สามารถอัปโหลดเข้ามือถือได้เลยเงี้ยครับ แล้วก็อยู่ๆมาเด้งถึงเด้งเข้า Strava ไปเลยเงี้ยครับ แต่เราถ้าสมมุติว่าในราคานี้ทำได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคนะ คือสำหรับคนที่เริ่มต้น นะครับ ส่วนตัวนาฬิกาเนี่ย ถ้าเราจะ sync เข้ามือถือนะครับ เราสามารถ sync ได้เลย คือ มันไม่ต้องรอกลับมาบ้านแล้วก็เสียบคอมพิวเตอร์นะครับ แต่มันจะเข้าเฉพาะตัว Software ของ Decathlon Coach อย่างเดียวนะครับ อย่างที่บอกเข้า Decathlon Coach ก่อน แล้วก็ค่อยเข้า Strava นะครับ เวลาที่เราจะ sync กับมือถือเราก็แค่กดตัวนี้ ค้างไว้ มันก็จะ connect นะครับกับมือถือ แล้วก็เปิดบลูทูธในมือถือ แล้วเปิดบลูทูธในนาฬิกา ก็จะอัปโหลดเข้าไปได้เลยนะครับ สุดท้าย ตัวเนี้ย มันก็คือนาฬิกา basic เนาะเราจะคิดว่ามันจะทำมากกว่านี้ก็คืออาจจะต้องข้ามรุ่นไป เอารุ่นที่แพงขึ้นกว่าเดิมนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ 1 มันมีอะไรบ้าง 1 คือ จับ lap ได้นะครับ lap ทุกๆกิโลนะครับ Interval ได้ใช้ซ้อม Interval นะครับ Bluetooth Connect กับตัวที่เป็นแอปมือถือได้ ตัวนี้มีแอปมือถือเนาะนะครับ ซึ่งลงแอปมือถือเนี่ยไม่ต้องมาใช้คอมพิวเตอร์ไม่ต้องรอกลับบ้าน เราสามารถลิงก์ได้เลยนะครับ แล้วก็ GPS จับค่อนข้างเร็ว แล้วก็แม่นยำนะครับ แล้วก็มีตัวของไอ้นี่ที่ชอบมากย้ำอีกทีหนึ่งคือ Micro USB สายหายก็ซื้อใหม่ได้ที่ไหนก็ได้ร้านมือถือ แล้วก็ อัพ Strava ได้แต่ต้อง manual นิดนึง อย่างที่ทำให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยครับ นะฮะถามว่านะบทสรุปนาฬิกานี้เหมาะกับใคร ผมมองว่าเหมาะกับคนที่ เริ่มต้นวิ่งนะครับ แล้วก็มองหานาฬิกา GPS ที่ราคาไม่เกิน 5,000 บาทละกัน นะครับ แล้วก็ ชอบในรูปลักษณ์ของมันนะครับ ส่วนตัวของช็อป ตัวของประกันเนี่ย อาจจะต้องลองไปถามที่ decathlon นะครับ แต่ว่า decathlon เนี่ย ค่อนข้างที่จะมีสาขาเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ product อื่นๆนะครับที่ไม่ใช่นาฬิกา ผมเคยเหมือนกับซื้อเป้น้ำมา แล้วก็ product มี defect นะครับ เราไปคืนเขาก็ไม่ได้เขาก็เปลี่ยนให้ว่างั้นเถอะ ค่อนข้างที่จะเอาใจลูกค้านะครับ มีปัญหาอะไรก็ค่อนข้างที่จะ service ลูกค้ามากนะครับ ทีนี้ก็ ลองดูแล้วกันว่า ใน range นาฬิการะดับนี้ เพื่อนๆจะเลือกอะไรนะครับ ลอง compare ดู ก็ขออนุญาตจบ review เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ เรามาดูต่อเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับ เราก็จะเห็นว่า ตัวสายเนี่ยครับจะเป็น micro USB ซึ่งผมชอบมัน